คุณผู้ชมคะใครมีปัญหาเรื่องตาแห้งเหมือนกรบ้างเนี่ยกรใส่คอนแทคเลนส์ตลอดนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องตาแห้งมีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นสายตาบ้างไปที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองกันหน่อยค่ะเขามีศูนย์จักษุและเลสิกนะคะซึ่งสามารถที่จะรักษาโรคตาแห้งด้วยนวัตกรรม IPL แล้วก็ยังมีการ Max Eye ให้ด้วยค่ะ
โรคตาแห้งกลายเป็นโรคที่มีคนไทยและคนทั่วโลกจำนวนมากกำลังประสบอยู่ ซึ่ง EYES CARE PLUS ศูนย์จักษุและเลสิกโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง เล็งเห็นความสำคัญของการรักษาโรคดังกล่าว จึงได้นำเข้านวัตกรรม IPL พร้อม Max Eye เพื่อให้คนไข้ได้รักษาและกลับมามีดวงตาที่สดใสอีกครั้งค่ะ
คนที่อายุเกิน 40 ปีขึ้นไปนะครับ ควรจะมาหาจักษุแพทย์ เพื่อเช็คเรื่องต้อหินนะครับ แล้วก็พออายุ 60-70 ปีเนี่ยก็ควรจะตรวจไปเรื่อยๆก็จะมีเรื่องต้อกระจก หรืออาจจะมีโรคจอประสาทตาเสื่อมตามมาก็ได้นะครับ ลองเดินหลับตาสัก 1 นาทีเนี่ยเราคงไม่มีความสุขแน่ๆนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็น งั้นดวงตาที่ดีเป็นสิ่งทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น ก็อยากให้รักษาดวงตาให้อยู่กับเราไปจนตราบนานเท่านานนะครับ
การดูแลรักษาดวงตาเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ และด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยและบริการทางการแพทย์จากทีมแพทย์คุณภาพทำให้มั่นใจได้ว่า EYES CARE PLUS ศูนย์จักษุและเลสิกโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง จะเป็นอีกหนึ่งผู้ให้บริการรักษาโรคเกี่ยวกับดวงตาที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ